สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายนให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ในส่วนช่อง 7 นะคะก็เป็นละครเรื่องฤทัยบดีค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 10 และ 11 นะคะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ 4.5 แล้วก็ 4.7 ค่ะทางด้านช่อง 3 นะคะก็เป็นละครเรื่องมาตาลดาค่ะในส่วนตอนที่ 4 และ 5 ได้เรตติ้ง 2.7 และก็ 2.8 ค่ะส่วนทางช่องวัน 31 นะคะก็คือละครเรื่องต้นร้ายปลายรักนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 9 และ 10 ได้เรตติ้ง 1.6 และก็ 1.9 ค่ะและในส่วนละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อนะคะก็คือละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคมนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ สำหรับทางช่อง 7 นะคะก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กนะคะออกอากาศไปตอนที่ 17 นะคะซึ่งก็เป็นตอนจบด้วยค่ะปิดเรตติ้งทำ new high ไปค่ะได้เรตติ้งปิดตัวไปที่ 5.9 ค่ะและก็ตามมาด้วยละครชุดมาเรื่องแคน2แผ่นดินค่ะออกอากาศตอนแรกนะคะได้เรตติ้งสูงทีเดียวนะคะอยู่ที่ 4.8 ค่ะในขณะที่ทางช่อง 3 นะคะก็เป็นละครเรื่องแค้นสำหรับตอนที่ 5 และ 6 ค่ะได้เรตติ้ง 2.7 และก็ 2.5 ค่ะและสำหรับทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบค่ะสำหรับตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 1.4 และก็ 1.6 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 นะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องวงเวียนหัวใจออกอากาศเป็นตอนที่ 11 และ 12 นะคะได้เรตติ้งที่ 3.6 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะส่วนทางช่อง 3 นะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องคือเธอค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 11 12 และ 13 ได้เรตติ้ง 3.1 2.5 และ 2.1 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 25 ถึง 29 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.6 ในตอนที่ 26 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะส่วนละครชุดใหม่นะคะที่เตรียมออกอากาศให้เราได้ชมกันต่อก็คือละครเรื่องสาวใช้ดิลิเวอรี่ค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 นะคะก็คือละครเรื่องรักสุดใจยัยตัวแสบออกอากาศเป็นตอนที่ 18 ถึง 22 นะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.7 ในตอนที่ 22 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตออกอากาศเป็นตอนที่ 16 ถึง 20 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.0 ในตอนที่ 18 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 19-25 มิถุนายนค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ ลงจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องฤทัยบดีค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 11 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกค่ะ เนื่องจากว่าเป็นละครชุดใหม่ก็คือละครเรื่องแคนสองแผ่นดิน ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.8 ในตอนที่ 1 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้ 5.9 ในตอนที่ 17 หรือเป็นตอนจบนั่นเองค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำวันที่ 19-25 มิถุนายนกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ ลงจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.6 ในตอนที่ 26 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ขึ้นจาก 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องรักสุดใจยายตัวแสบค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.7 ในตอนที่ 22 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.0 ในตอนที่ 18 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ